ช้อปปิ้งต้องแต่งตัวสวยๆหน่อยนะครับ มัดผม twintail ตามด้วยแฟชั่นสุดเซ็กซี่ โอ้อันนี้เซ็กซี่จริงนะครับ เฮ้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  โอ้โหโอ้ พี่เป็นใครก่อน อู้หลอนจัดจัด อ่าเลซี่ มีเพื่อนๆทางบ้านส่งเกมนี้มา และบอกว่าอยากให้ผมเล่น มันคือ เกมแต่งตัว แน่นะ สวัสดีครับ วันนี้ผม aito จะมาเล่นเกม ตู้เสื้อผ้าของน้องเลซี่ คือเป็นเกมแต่งตัวที่ติดแท็กสยองขวัญ สยองขวัญจิตวิทยา วันนี้เป็นวันที่น้องเลซี่ยุ่งมากๆเลย ในตอนเช้าเธอจะต้องไปปิกนิก และหลังจากนั้นในช่วงบ่าย เธอยังต้องออกไปช้อปปิ้งอีก แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ในคืนนี้น้องยังมีออกเดทกับหนุ่มน้อยสุดน่ารักคนหนึ่ง ฮู้แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งน้องยังไม่รู้เลยว่าจะใส่ชุดอะไรไปดี คุณจะช่วยน้องเลซี่ในการแต่งตัวให้น่ารักที่สุด ให้เข้ากับแต่ละสถานการณ์ได้ไหม ทุกคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าผมนี่แหละเจ้าพ่อแฟชั่น เอาล่ะ แต่งตัวให้น้องไปปิกนิกได้เลยครับ ปิกนิกน่าจะแบบลุคสบายๆ พร้อมกินพร้อมลุย ปล่อยผมไปดีกว่า แต่งตัวให้เข้ากับทุ่งดอกไม้ นะ ใส่กระโปรง หรือว่าใส่กางเกง อันไหนดี เอ้ยผมว่าแบบนี้ก็น่ารักดี แล้วก็รองเท้า นี่ ตบท้ายด้วยใส่หูกระต่าย <laughs> ใส่หูกระต่ายไปจะได้รู้ว่าชอบกินแครอท พร้อมแล้วครับ คุณทำได้ดีมากแล้ว <laughs> และนั่นคือเพื่อนน้อง เพื่อนที่จะมาปิกนิกกับน้องแน่ๆใช่ไหม อุ้ย เมื่อกี้ไม่รู้บทพูดอะไรนะครับ เอาล่ะ ต่อไปน้องจะไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งต้องแต่งตัวสวยๆหน่อยนะครับ มัดผม twintail ตามด้วยแฟชั่นสุดเซ็กซี่ โอ้ อันนี้เซ็กซี่จริงนะครับ หรือว่าจะเป็นลุคแบบเท่ๆดี ผมว่าก็น่าสนใจนะอ่ะแต่แต่งให้น้องเท่ๆแล้วกัน เอ๊ะ อ้าว ใครโทรมา หืมและรับโทรศัพท์ยังไง อ่าเลซี่ โอ้โห เสียงหื่นกระหาย แทบรอเธอไม่ไหวแล้วเลซี่ อยากเจอเธอเหลือเกิน ฉันจะได้เจอกับเธอในคืนนี้ สัมผัสลูบไล้โลมเราอ๋อเลซี่ Goodbye โอ้ เฮ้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  โอ้โหโอ้ พี่เป็นใครก่อน อู้หลอนจัดจัด ถ้าไม่นับความสยองผมชอบลุคตอนนี้นะครับ อืออ่ะ สวมรองเท้าบูท แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใส่แว่นกลมข้างเหลี่ยมข้างนี่อุ้ย ผมว่าเริ่มแปลกๆเดี๋ยวก่อนเฮ้เฮ้เฮ้ เอาเอาแว่นออกได้ไหมมันแว่นแว่นแว่น ไม่เอาแว่นแล้วขอโทษครับผมว่าแว่นดูไม่เหมาะดูเป็นเด็กเนิร์ดเกินไปอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่กำไลข้อมือแล้ว หา มันแล้วเสียงมันหลอนจัดอ่ะเอานี้ก็ได้ครับ ไปช้อปปิ้งกันดีกว่าน้องเลซี่ เย้ทำได้ดีมากไม่มีอะไรน่ากลัวในเกมนี้ ขอร้องล่ะช่วยฉันด้วย แล้วต่อไปก็ถึงเวลาออกเดท ออกเดทแน่นะ ว่าแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีหมวกนี่ไม่ใช่เหรอมาจากไหนเนี่ย ผมรู้สึกว่าข้างนอกมันก็ดูหนาวแบบแปลกๆนะเซนส์ของผมมันบอกมาว่าเราควรแต่งตัวให้น้องอบอุ่นเพราะงั้น ใครเคาะประตูวะ เฮ้ยเฮ้ย ขอร้องล่ะอย่าให้ฉันออกไปข้างนอกเลยเอาหรือว่าน้องไม่อยากออกไปเอาแล้ว อ่าให้น้องใส่ฮู้ดแบบหนาๆแล้วกันน้องจะได้ไม่หนาวผมว่าถูกต้องแล้วมาถูกทาง ชุดดูเหมือนไม่ได้จะไปแต่งสวยไปออกเดทเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมทำเพื่อความอยู่รอดของน้อง ใครโทรมาอีกวะมาอีกแล้วเหรอ ไม่อย่าอย่ารับน้องอย่ารับได้โปรด เลซี่ ฉันมาแล้วเลซี่ฉันเอาของขวัญมาให้เธอด้วยนะเลซี่เธอชอบหรือเปล่าล่ะ เปิดประตูให้ฉันหน่อยสิที่รักเปิดสิเปิดประตู เปิดประตูสิวะ ว้า ไม่ อย่าไปเปิดประตูให้เขานะน้องรองเท้าไหนดีรองเท้านี้แล้วกันมิดชิดดีโอ้รองเท้าบูท เอ่อใส่ใส่แว่นดำด้วยไม่มีใครจำน้องได้แน่ <laughs> ทำไมหน้ามันมีมแปลกๆเฮ้ย เอาพร้อมแล้วไปครับ นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย หืม หรือเราไม่ควรพาน้องออกจากบ้านตั้งแต่แรกผมไม่รู้นะ โอ้ ไม่น้อง โอ้ น้องไปออกเดทกับฆาตกรเหรอ หรือ monster สักอย่าง โอ้ หลอนจัด โอ้เขาจ้องมองคุณด้วยสายตาอบอุ่น ฉันกินทุกส่วนที่เหลืออยู่ของเธอ และพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันรักเธอเลซี่ อุ้ยอะไรไม่รู้แต่ว่าโดยรวมผมชอบเกมนี้จัดๆจำนวนความตายของเลซี่หนึ่ง น้องตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สรุปว่าพล็อตเกมมันน่าจะหลอกเรา ผมเดาว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันน่าจะเป็น stalker ที่ที่แอบตามน้องมาตั้งแต่ตอนที่น้องไปปิกนิก ตามมาถึงที่บ้านของน้อง และเราก็ต้องหาทางช่วยน้องให้ได้นะครับ ผมว่างั้น จะว่าไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาแล้วผมให้น้องมาช้อปปิ้งแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> ผมว่าแปลกๆ เฮ้ เขาจะฆ่าฉัน อ๋อผมเพิ่งอ่านทัน คือเราต้องหาทางช่วยน้องไม่ให้น้องออกไปข้างนอกเหรอ เอ๊ะ หรือว่ายังไง แต่ผมรู้สึกว่าไอ้รอบที่แล้วผมมาถูกทางอยู่นะ มันต้องเกี่ยวข้องกับการแต่งตัวถึงจะช่วยน้องได้ มาเคาะประตูแล้ว สรุปคือมันมี stalker สินะ ผมว่าแต่งแต่งตัวแบบเดิมอาจจะ work นะครับ แต่ว่าผมอาจจะแต่งผิดไปสักส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ที่ทำให้มันพลาดไปอ่ะ โอเค ใส่กางเกงเหมือนเดิม เปิดประตู หรือบางทีที่ผมพลาดไปอาจจะเป็นรองเท้า มันดูไม่เข้าเซตสุด อันนี้คือแบบแต่งตัวเหมือนเราปลอมตัวเป็นคนอื่นหรือเปล่า เขาอาจจะดูไม่ออกนะครับว่านี่คือน้องเลซี่ หวังว่ารองเท้า Converse จะ save น้องเลซี่ได้ ไป เอ๊ะ คือยังไงนะ โอ้ ดูเหมือนว่าคู่เดทของน้องเลซี่จะหาเธอไม่เจอ แย่จังเลยนะ แต่การออกเดทกับเพื่อนรักของเธอทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้เสมอ ช่วยน้องเลซี่เลือกชุดให้ดูเตะตาที่สุด เพื่อให้เพื่อนของเธอเนี่ยสังเกตเห็นเธอได้ง่ายทำให้เธอโดดเด่นกว่าทุกคนในคาเฟ่ ดีแน่นะ สรุปคือรอดจากพี่ชายหื่นกระหายเมื่อกี้ น้องจะไปเที่ยวคาเฟ่ต่อ โอ้แล้วมีทรงผมใหม่นะครับ นี่ ผมว่าอันนี้ดูปลอดภัยอย่างน้อยก็ดูไม่ใช่คนเดิม เฮ้ยผมชอบชุดนี้น่ารักนะครับ อันนี้แบบเซ็กซี่อันไหนดี อันนี้ละกัน ไปครับ เฮ้ย เพื่อนมาแล้วเหรอหรือเปล่า แต่งตัวเป็นสาวน้อยมัธยม เอ๊ะมีของขวัญส่งมา ใครบางคนทิ้งกล่องของขวัญขนาดเท่าตัวคนไว้ที่หน้าประตู ขนาดเท่าตัวคน คุณอยากจะรับมันไหมเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ ไม่เอาดีกว่า แต่โอ้โห และความสดใสมันเริ่มหายไปแล้ว ผมเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแปลกๆ แต่งตัวแบบนี้ดีแน่นะ อาศัยหูแมวด้วย เกิดอะไรขึ้นก็ร้องเหมียว เขาจะได้คิดว่าเราเป็นแมว ดูๆไปแล้วรองเท้าไม่เข้า <laughs> คุณทำได้ดีมาก เย้ โอ้แต่เพื่อนน้อง เฮ้ยลุงนี้น่าจะแต่งตัวให้ธีมเข้ากับเพื่อนน้องนะครับ เพื่อนน้องอะแซบมาเลย เอ๊ะ เลซี่ได้รับคำเชิญมาจากเพื่อนของเธอเพื่อไปเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่จะแต่งตัวในธีมสีแดง สีแดงแบบทั้งตัวแบบนี้เลยเหรอไหนๆคุณก็เป็นคนที่มี taste ดีมากๆช่วยน้องเลซี่หน่อยสิ ทำให้น้องกลายเป็นสาวสีแดงที่แซ่บที่สุดในงานปาร์ตี้ วงเล็บอย่าลืมเครื่องประดับด้วยล่ะฮะ อุ้ย ไรนี่มาอีกแล้วเนี่ยมันเป็นใครวะปาร์ตี้สีแดงเฮ้เฮ้ แต่ผมชอบทรงนี้นะ หรือว่าปลอมตัวไปอีกดีวะผมแต่รู้สึกว่าใช้มุกเดิมไม่น่ารอดยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่งตัวให้เลิศเลยแล้วกัน อุ้ยสีแดงอันนี้ ผมแต่งช้าไปเหรอเฮ้ ฉากจบที่สาม โอ้โอ้ โอ้ ผมว่าเกมนี้ต้องใส่คำเตือนว่า มีเนื้อหาทางเพศและเนื้อหาที่รุนแรง ตอนแรกผมนึกว่ามันทำอะไรกับศพของน้องนะครับแต่ หรือว่าใช่วะแต่ว่าหัวมาอยู่อีกที่หนึ่ง โอ้ แล้วมีปุ่มโหลด save ด้วยเหรอเอาพี่ไม่เคยบอกว่ามัน save ได้เอา จริงๆผมแอบสงสัยเหมือนกันนะ ผมปล่อยน้องแก้ผ้าออกไปเลยได้ไหม <laughs> ไปแบบไม่แต่งนะ ไปช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบแนวเกมมากเลยนะเหมือนมันเป็นเกมแนวแก้ puzzle ในรูปแบบเกมแต่งตัวเข้าใจใช่ไหม <laughs> คือคือเราต้องแต่งตัวให้น้องจริงๆแต่ว่ามันเป็นแก้ puzzle ด้วยอะไรแบบนั้นนะครับเจ๋งดีเจ๋งดีผมชอบรอบนี้แต่งตัวให้เข้ากับเพื่อนน้องแล้วกันอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครบางคนส่งของขวัญมาอย่างนั้นเหรอคุณอยากจะรับมันไหม รอบนี้ลองรับของขวัญแล้วกัน แต่งตัวพร้อมเตะบอลขนาดนี้ หืม เฮ้ ผมว่าแปลกๆละ โอ้ มันไม่น่าใช่ของขวัญ ผมว่าต้องเป็นพี่คนนั้นผูกโบใส่ของขวัญมาแน่ๆผมว่านี่แหละลุคโดดเด่นในคาเฟ่เพื่อนน้องสังเกตเห็นน้องได้ในทันที ไปครับ เอานี่มันเลซี่นี่นะ <laughs> ไม่ไม่มีใครเด่นกว่านี้แล้วจริงเชื่อ เอาล่ะแล้วก็มาถึงฉากสีแดงอีกรอบนะครับ รอบนี้ผมต้องช่วยน้องสีแดงนี่รวมถึงผมด้วยหรือเปล่า อ่าแสดงว่าเราต้องแต่งผมแดงตั้งแต่แรกไหม อันนี้ชุดแดงพี่ทำไมมันกดไม่ได้เอ้ามันมีลูกเล่นว่ะมันไม่ให้กด ด่านนี้จะต้องรีบแต่งหรือเปล่าทำไมมันแต่งไม่ได้อ่ะโอ้ย เรียบร้อยมันไม่ให้ผมแต่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหลดหนีโหลดหนีไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดูฉากเดิมซ้ำแล้ว โอ้ คลิกต่อไปเหรอเฮ้ยอันนี้แดงได้แล้วกางเกงแดงเออรองเท้าแดงแดงทุกอย่างแดงทุกอย่างเอ๊ะได้โปรดช่วยช่วยฉันช่วยฉันด้วยช่วยอยู่น้องช่วยอยู่เอาอันนี้สีแดงจักรยานสีแดงแรงสามเท่าไป ทำได้ดีมาก รอดแล้วแน่นะ แต่ไอปาร์ตี้สีแดงนี่ก็น่าสงสัยอยู่ดีป่ะ อ่ะ save ไว้นะครับ โอ้โห ปาร์ตี้นั้นมันสุดเหวี่ยงไปเลย เป็นค่ำคืนที่ perfect ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของเธอนะ และในเช้าวันนี้ เลซี่พบว่าเธอต้องไปเข้าร่วมงานศพ ช่วยเลซี่เลือกชุดที่เหมาะสำหรับงานศพให้หน่อย เพื่อบอกลายายตอแหลนั่นเป็นครั้งสุดท้าย อ่ะ งานศพ เหมือนจะเป็นคนที่น้องไม่ชอบหน้าเท่าไหร่นะ เพราะงั้น แต่งแซบๆไปเลยดีไหม เอาแบบให้แซบถึงใจ อ่ะ แบบนี้ชุด กระโปรงสั้นๆ ไปครับ รองเท้าดำ รอบนี้ไม่มีใครมากวนใช่ไหม น่าจะได้แหละผมว่า นี่ใส่หมวกน้อย <laughs> แฟชั่นดูไม่เข้ากันสุดๆ เอ๊ะ เฮ้ย ใส่ choker ผมว่าดูดี ดูดี ดูดี เอาทำไมกดต่อไม่ได้ เอาหมดแค่นี้ ไปครับ ดูไม่เหมือนแฟชั่นงานศพเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ เลซี่มาถึงที่งานศพอย่างรวดเร็ว ทำให้เธอพอจะมีเวลาว่าง และเธอก็ได้รับหน้าที่ในการช่วยแต่งศพเพื่อนของเธอ ทำให้เพื่อนของเธอน่ะดูสวยไปตลอดกาล ในการเดินทางลงนรก โอ้โห นี่มันมิติใหม่ของเกมแต่งตัวเลยนี่หว่าทำไมผมต้องมาแต่งตัวให้ศพครับเนี่ย โอ้โหโคตรๆจะไม่ธรรมดาอ่ะผมหยิกหย่อยหน่อยดีไหมอ่ะทรงนี้ละกัน มัดข้าง ชุดแดงแซ่บๆเหมาะกับศพดีนะโอ้ยแต่ชุดนี้ก็ดูดี อ่ะผมว่าอันนี้ดูสวยสุดแล้ว ดูเป็นลุคเจ้าสาวซอมบี้ อ่ะรองเท้านี้ก็ดูเหมาะไปครับ ใส่สร้อยหน่อยดีไหมหรือว่าติดโบ โบดำนี่ดูดีที่สุดไป เลดี้ อุยาบในงานศพก็หลอนจัดๆ สรุป น้องรอดมาได้ไงวะครับเนี่ย ตอนนี้ต้องแต่งตัวไปไหนเข้านอนเหรอเข้านอนใช่ไหม อ่ะเข้านอนก็ปล่อยลุกสบายๆแล้วกันนะ เออชุดนี้น่าจะนอนสบายหน่อยผมว่า เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เลซี่แต่งตัวให้มันดูทะมัดทะแมงเอาชีวิตรอด ไป ฉากจบที่สี่ น่าจะตายดูจากสภาพ เมื่อกี้คือต้องแต่งตัวหนีไฟป่าผมว่าเราต้องมัดผมให้ดีอ่ะรวบผมขึ้นแล้วกันนะแล้วก็แล้วก็ชุดที่ดูทะมัดทะแมงอ่าอันไหนอะอันนี้เหรอ ไฟไหม้แล้วแย่แล้วเลซี่อันนี้ดีไหมจะได้ไม่โดนไฟไหม้นะครับใส่รองเท้าบูทเพื่อความ ไม่รอดว่ะ เฮ้ หรือว่าเราต้องย้อนไปแก้ตั้งแต่ตรงงานศพ อ่ะลองแต่งเสื้อให้เพื่อนน้องใหม่ เอาแบบแซบๆเลยรอบนี้ ชุดนี้ละกันสีแดงแรงสามเท่า ผมว่านี้น่ารักแล้ว ไป ดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอจะไม่ชอบชุดนี้เท่าไหร่ เลซี่ถูกไล่ออกจากงานศพ และวันนี้เธอต้องกลับบ้านไวกว่าปกติ เข้ารูทใหม่อย่างนั้นเหรอ ไปปิกนิกที่สวนทำไมมันวนลูปตอนแรกวะ นี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อาแต่งลุคใหม่แล้วกันที่ไม่เคยแต่ง อืม ชุดไหนดี ชุดนี้ แล้วก็ เฮ้ย เอ๊ะ ใครเรียกน้อง เอาแต่งใหม่เหรอ อ่ะ อีกรอบหนึ่งก็ได้ ไง งะ ใครมันพยายามทักทาย เธอชื่ออะไรน่ะ เอ๊ะ นี่คือชื่อของฉัน ชื่อ aito ครับ แปลกๆละทำไมมาถามชื่อผม โอ้ aito เป็นชื่อที่ดีเลย ฉันชอบนะ หรือว่าน้องกำลังพูดคุยกับเรา เอ๊ะ ฉันปิดเพลงไปแล้วล่ะ พวกเราจะได้คุยกันได้ถนัดถนัดหน่อย น้องคุยกับพี่ คือว่า เธอน่ะ ไม่ชอบเห็นฉันทรมานใช่ไหมะ ใช่ ใช่ไหม ใช่ครับ บอกว่าใช่ไง ใช่ไหม เธอจะต้องปิดเกม เอ๊ะ ถ้าหากไม่ปิดเกมแล้วก็ ฉันจะต้องติดอยู่ที่นี่ เธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าน้อง ปิดไอ้เกมบ้านี้ไปซะ ได้โปรด แต่ว่าน้องไม่อยากไปปิกนิกกับพี่แล้วหรอ นี่แต่งตัวให้ช่วยๆเลยนะ ลุคสบายๆ เหมาะสำหรับการปิกนิก ไปกันครับ จริงๆลุคนี้น้องน่ารักนะ ติดโบนิดนึง ดูไม่เหมาะเท่าไหร่ ใส่กำไลข้อมือดีกว่า ป่ะ น้องพร้อมจะออกจากบ้านแล้ว มันฉากเดิมเลยนี่หว่า ไอ้นี่ก็มาด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเกมปิดเอง สุดท้ายมันบังคับปิดเกมว่ะ โอ้ แล้วน้องก็ตายอีกรอบนะครับ รอบที่เจ็ด ตามน้องไตเติ้ลมันแปลกไปด้วย เอาล่ะ ย้อนกลับมาฉากปิกนิกตอนสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้แต่งตัวให้น้องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวน้องน่าจะทักเรา เธอคงไม่อยากเห็นฉันทรมาน ใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าหากเธอไม่ปิดเกม ฉันจะต้องติดอยู่ที่นี่ เอาล่ะ รอบนี้ผมจะลองปิดเกมไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็เปิดใหม่ เอ๊ะ ตู้เสื้อผ้าของ ใครไม่รู้ความตายลบหนึ่ง เอาและเกมนี้ก็เล่นไม่ได้อีกต่อไปนะครับ หรือว่าจะสื่อว่าน้องเลซี่หนีออกไปแล้วและตอนนี้เกมก็ไม่เหลือใคร หรือบางทีอาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าของ aito แล้วผมก็ต้องไปติดอยู่ในเกมนี้แทน ผมกดมาดูคลิปของต่างชาติเขาเรียกฉากจบนี้ว่า True Ending ด้วยนะครับแสดงว่านี่เป็นฉากจบจริงๆของเกมนะ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของตู้เสื้อผ้าของน้องเลซี่โดยรวมผมชอบเกมนี้มากดูเป็นเกมง่ายๆไม่ได้มีกราฟิกอะไรหวือหวาแต่ว่ามันมีบางฉากที่ทำให้ผมขนลุกขึ้นมาจริงๆนะ โดยรวมต้องบอกว่าเกมนี้โคตรเจ๋งอะ จะว่าไปหลังจากเล่นจบมีบางอย่างที่ผมนั่งไตร่ตรองอยู่ คือ มันคือฉากที่เล่า story ว่าน้องเลซี่ต้องไปงานปาร์ตี้สีแดงฉากนั้นผมรู้สึกแปลกๆผมแอบคิดอยู่เหมือนกันว่ามันต้องมีการแทงกันในงานหรือเปล่าทำไมต้องใส่ชุดสีแดงที่เหมือนสีของเลือด แล้วเช้าวันต่อมาก็ปรากฏว่ามีเพื่อนของน้องเลซี่คนหนึ่งตายไปและเราก็ต้องไปย่ำยีศพเพื่อนของน้องแต่งตัวให้มันอุบาทอุบาทเพื่อจะได้เข้าสู่ True Ending ทั้งหมดทั้งมวลนั่นมันเลยแอบทำให้ผมสงสัยว่า จริงๆในงานปาร์ตี้เนี่ย ที่น้องเลซี่ใส่ชุดสีแดงไปเพื่อที่จะไปฆ่าเพื่อนของตัวเองหรือเปล่า สาเหตุที่เพื่อนคนนั้นตายอาจจะเป็นฝีมือของน้องเลซี่ก็ได้ ซึ่งไม่แปลกที่บทของน้องเลซี่จะแรงมากๆตอนที่ไปงานศพนะครับ และผมก็คาดเดาอีกว่าบางทีเพื่อนที่ตายไปอาจจะเป็นเพื่อนที่เราเจอที่คาเฟ่อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนแต่งตัวสวยแล้วก็เด่นกว่าน้องเลซี่น้องเลซี่ก็เลยหมั่นไส้หรือเปล่าและนั่นก็นำไปสู่แรงจูงใจของการฆาตกรรม อ่ะทั้งหมดนี่มโนเอานะครับก็ไม่รู้จริงไหม <laughs> ส่วนฉากจบของเกมเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการที่เราปล่อยให้น้องเลซี่เนี่ยออกมาจากเกมได้แล้วก็เป็นอิสระทำให้น้องไม่ติดอยู่ในเกมอีกต่อไป ก็คงจบแบบนั้นมั้ง ก็เกี่ยวกับ story เกมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยในช่องของผมก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆแบบนี้โดยเฉพาะเกมสยองขวัญหรือว่าใครมีเกมอะไรอยากให้ผมเล่นเนี่ยก็คอมเมนต์มาแนะนำได้ตลอดนะครับวันนี้ผม aito ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ